สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็เริ่มมาทำคลิปช่วงเย็นเลยนะเพราะว่าวันนี้ทั้งวันก็ไปธุระมาตอนนี้ก็ เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ถ้ามีธุระเนี่ยผมก็จะยังไม่ได้ทำคลิปเนาะแต่ตอนนี้คือเรากลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะทำนะครับ เดือนนะครับเดือนกันยายนนะครับตารางงานของ น้องนุ่นเนตรชนกนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตารางงานของน้องนุ่นเนตรชนกเนี่ยนะครับ มีงานที่ไหนกันบ้างนะครับ ครับสำหรับเดือนนะครับกันยายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ของน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับทุกคน วันที่หนึ่งนะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับ พิธีประกาศรางวัลพญาสุวรรณนาคราชอวอร์ดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ น้องนุ่นก็ได้รับรางวัลนี้นะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ วันที่จะถึงนะครับทุกคนนะครับวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดกันยายนนะครับผม น้องนุ่นนะครับรับเชิญนะครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่วัดท่าผา อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่ง วันที่เจ็ดนี้แมงกะบี้ก็ได้เดินทางนะครับไปถ่ายลิเกให้ FC ได้รับชมกันเนาะนะครับแต่ว่า แมงกะบี้จะเดินทางวันที่หกนะครับหกกันยายนนะครับผม ก็จะถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้วันวันที่ห้าแล้ว สรุปก็คืออยู่บ้านพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเท่านั้นครับ วันที่หกเราก็เดินทางแล้วครับทุกคนเร็วนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันเนาะวันที่หกที่ราชบุรีนะครับก็ ไม่เคยไปนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมได้ไปถ่ายราชบุรีเนี่ย ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้ไปนะครับ วันที่แปดนะครับไลฟ์สดนะครับแบรนด์พันนารา นะครับก็จะมีพระเอกนุกฤษดาแล้วก็นางเอกนุ่นเนตรชนกสองคนนะครับสำหรับแบรนด์ พันนารานะครับผม วันที่เก้านะครับถ่ายแบบพรีเซนเตอร์นะครับแบรนด์ทาเนียนะครับผม มันออกเสียงว่าทาเนียหรือทาเนียนะทาเนียเนาะนะครับผม โอเค วันที่สิบเอ็ดนะครับกันยายนนะครับรับเชิญคอนเสิร์ตนะครับ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับที่ร้านปอกุ้งเผา กรุงเทพนะครับทุกคนนี่มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับทุกคนนะ ต่อไปครับวันที่สิบสี่นะครับ ลิเกสอนรักเพชรวิเชียรคณะพ่อของน้องนุ่นนะครับ ที่วัดปางน้อยอำเภอโชคชัยจังหวัด นครราชสีมานะครับแล้วเจอกันที่โคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC นะครับผม วันที่สิบแปดนะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่วัดไผ่เหลืองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับแต่อันนี้ผมคงไม่ได้ไป นะครับเพราะว่าอยู่ในเมืองนู่นนะอยู่กรุงเทพนู่นนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับร้องร้องเพลงนะครับร้องเพลงคู่กับ ขวัญใจลูกอ่างทองร้านนาวาติดลมนะครับรังสิตนะครับผม โอ้นะครับ อ่ะที่ที่ผับอะเนาะนะครับ ต่อไปครับ วันที่ยี่สิบสองนะครับรับเชิญนะครับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่ร้านนาวาติดลมอีกแล้วนะครับที่รังสิตนะครับ อ๋อวันที่ยี่สิบนี่คือร้องเพลงแล้วก็ยี่สิบสองก็คือ อ่าลิเก นะครับผม ส่วนวันที่ยี่สิบสามนะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่งานร้อยวันณ เมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีรู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบสามแมงกะบี้ก็จะได้ไปอยู่ นะครับคิดว่าเงินน่าจะออกแล้วน่าจะได้ไปอยู่นะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับกันยายนนะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีที่วัด ศรีสุทธารามนะครับหรือว่าวัดกำพร้านะครับ ก็จะมี เดี๋ยวนะ โอเคนะครับสองวันครับทุกคน แต่ว่าวันแรกเนี่ยเป็นเป็นลิเกนะก็คือวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนะครับวัดกำพร้า ส่วนวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ที่วัดกำพร้าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีอันนี้เป็นคอนเสิร์ตนะวันแรกเป็นลิเกวันที่สองเป็นคอนเสิร์ตนะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกันยายนนะครับรับเชิญลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีณ หอครูเลิกดีเทวานิมิตรอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับผม และวันที่สุดท้ายของเดือนก็คือวันที่ยี่สิบแปด กันยายนนะครับผมคอนเสิร์ตบารมีโชว์ อี พี สองเซียรังสิตนะครับทุกคนนะ ก็นี่คือตารางงานประจำเดือนกันยายนของน้องนุ่นเนตรชนกนะครับที่มีทั้ง งานลิเกนะครับมีทั้งคอนเสิร์ตร้องเพลงนะครับทุกคน แล้วก็มีถ่ายพรีเซนเตอร์ใช่ไหมมีพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็มีไลฟ์สดขายสินค้า นะครับนี่คือตารางงานเนาะก็ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับทุกคนนะ ก็งานก็เริ่มเยอะอยู่นะครับ สำหรับวันที่ผมคิดคิดว่าจะไปได้นะครับน่าจะมีประมาณ สองหรือสามวันนะครับต้องดูเงินก่อนนะครับ ที่ผมไปแน่นอนก็คือวันมะรืนก็เดินทางก็คือวันที่เจ็ดกันยายนนะครับที่วัดท่าผา อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เป็น แถวบ้านของลูกฟ้ากฤษฎาบารมีเนาะ นะครับ ส่วนวันที่สิบสี่นะครับก็คือที่โคราชนะครับจะพยายามไปให้ได้นะ นะครับ แต่มันก็อยู่กลางเดือนซะด้วยนะมันต้องใช้ทุนนะครับแต่ก็อยากไปอยู่เพราะว่าถ้าเกิด เดือนนี้ที่ที่ที่โคราชแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามันอาจจะไม่มีที่โคราชนะ นะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสามนะครับคิดว่าเงินน่าจะออกแล้วน่าจะเดินทางได้นะครับ ก็ที่ ร้อยวันครับงานร้อยวันนะครับอำเภอ บ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ก็เดือนนี้ผมน่าจะได้เดินทางไปถ่ายลิเกประมาณสามวัน นะครับสามวันนะทุกคนนะ อ่าก็ยังไงนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอาจจะได้ไปน้อยเพราะว่าผมไม่ได้มีทุนตามเยอะ นะครับ ถ้าแต่ละงานเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันก็ดีสิ อยู่คนละจังหวัดเลยอ่ะ นะครับ แต่ว่าโซนที่เป็นเขตกรุงเทพเขตปริมณฑลเนี่ยผมผมจะไม่ไปนะเพราะว่ามันรถมันเยอะนะครับ ก็เส้นทางก็อย่างที่ว่าแหละครับมัน รถมันเยอะมากแล้วก็อันตรายนะครับ ผมขอไปจังหวัดที่มันอยู่แบบออกมาทางต่างจังหวัดแล้ว นะครับเพื่อสะดวกในการเดินทางนะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับผมก็จะได้เตรียมตัวนะครับเตรียมของนะครับ เอ่อเมื่อวานก็สั่งนะครับสั่งไอตัวหนีบ ตัวหนีบโทรศัพท์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า แมงกะบี้จะเอาไว้ หนีบโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งในการ ถ่ายคลิปเพราะว่าบางทีเราจับ <laughs> เราจับอย่างเงี้ยบางทีกล้องมันสั่นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันก็จับได้ไม่นานมันเมื่อยนะ คือมันไม่เหมือนเรา เราเราใส่ไอ้ไอ้ตัวจับมือถือที่ขาตั้งกล้องนะครับ ถ้าเราจับแบบนั้นมันก็จะ สะดวกกว่านะครับมันก็จะไม่เมื่อย อ่ามันก็จะไม่เมื่อยนะ อืม วันนี้นะครับก็ฝนไม่ตกนะครับทุกคนนะ ผมไปธุระตั้งแต่เช้านะครับก็กลับมาก็ประมาณ บ่ายสามกว่าแล้วแล้วก็มาซักผ้า ซักผ้าตอนนี้ผมตากเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ เราก็จะเตรียมตัวเนาะเพราะว่าเราจะออกเดินทางนะครับต้องเช็ครถให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะต้องมีการ เอ่อล้างรถนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้แมงกะบี้จะต้องล้างรถนะทุกคนเนาะ เพื่อที่จะได้เออเตรียมเอาไว้นะครับ ก็ถึงวันก็ออกเดินทางก็ ลุยได้เลยนะครับ ก็น้ำมันอ่าน้ำมันผมเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องโซ่เรื่องอะไรขันให้เรียบร้อยนะครับ ก็นะครับวันที่หกนะครับ เดินทางออกจากบ้านเลยนะหกโมงเช้าเลย นะครับ แต่ผมจะตื่นเช้านะ ประมาณตีห้าครึ่งคือตื่นตีห้าครึ่งปุ๊บรีบ อาบน้ำแต่งตัวนะครับเก็บของ นะครับเก็บที่นงที่นอนอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนกระเป๋านะก็คือจะเก็บเอาไว้เลยนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวกระเป๋าน่าจะเก็บวันพรุ่งนี้นะครับเก็บเอาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะ สะดวก ในการเดินทางเนาะนะครับ การเดินทางผมก็จะมีกระเป๋า นะครับ กระเป๋าหนึ่งใบนะครับในการเดินทางนะ แต่ตอนนี้ผมยังหากล่อง กล่องที่ใส่สัมภาระยังไม่ได้นะครับทุกคนนะจริงๆอยากได้ครับกล่องที่ใส่สัมภาระนะเพราะว่า ไม่ไม่ต้องหาอะไรมามามัดอะไรมาแบบกันฝนนะนะคือกล่องมันก็คือกันอยู่แล้วนะครับแค่เปิดล็อกก็ได้เลยนะครับ ถ้าถ้ามีกล่องมันก็โอเคตอนนี้คือยังยังยังไม่ได้หาเลยนะครับ ก็คืออย่างที่ว่าเนาะเงินมันก็น้อยนะครับ คือไอ้ที่ผมไปรอบนี้เนี่ยก็ เออมันมันก็ยังพอมีเงินไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าวัน วันที่สิบสี่กันยายนที่โคราชเนี่ยนะครับ ก็มันก็ต้องมีการ หาเงินทุนไปนะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสามเนี่ย นะครับก็น่าว่าคิดว่าน่าเงินน่าจะออกนะครับ ประมาณนี้ อย่างน้อยก็มีการเคลื่อนไหวเนาะนะครับ แต่ก็เสียดายที่เราไม่สามารถตามได้ทุกงาน เพราะว่าเรื่องเงินด้วยเรื่องเอ่อพาหนะของเราก็คือเราไม่มีรถยนต์ เรามีแค่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะฉะนั้นมันไปไหน ไกลๆลำบาก ยิ่งหน้าฝนยิ่งลำบาก นะครับ ผมจึงต้องเดินทางออกแต่เช้า นะครับ เพื่อให้ได้ไปถึง เอ่อที่ จังหวัดราชบุรีแบบ ไม่ไม่เย็น นะครับ คิดว่าน่าจะไปถึงประมาณช่วงบ่ายสาม ประประมาณนี้นะเลทๆไปนะครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ คิดว่านะ เพราะว่าผมผมออกเช้านะครับ เพราะว่าเวลามีเยอะ นะครับ ก็ยังไง เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ